สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดเทอมวันแรก เราไปฟังเสียงการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5/2กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อาหารกลางวันวันนี้ ป้านิดให้ลุงส่งคนสวนไปเก็บมะละกอ พริกขี้หนู มะนาว ถั่วฝักยาว และมะเขือเทศ มาจากสวนหลังบ้านเพื่อทำส้มตำกล้วยน้ำว้าที่สุกคาต้น ป้านิดก็เอามาทำกล้วยบวชชี แม่ทำไก่ทอด หมูทอด ที่เตรียมมาจากบ้าน ทุกคนรับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย ตอนบ่ายบ่ายแดดร่มแล้วแม่เอกกับผมไปช่วยกันเก็บดอกอัญชัน มาให้ป้าหน่อยนะ ป้านิดบอกหลาน คุณป้าจะเอามาทำ
แล้วมาติดตามกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย